จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านให้แก่นางเคนศรีดี อายุ หกสิบเจ็ด ปี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา นายพิชยาตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพิธีมอบบ้าน ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุ ให้เหมาะสมและปลอดภัย และโครงการบ้านในฝันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นางเคนศรีดี อายุ หกสิบเจ็ด ปี บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ด ตำบลเมยวดี อำเภอเมยวดี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุริยาสุภัทโท วัดศรีมงคล พร้อมด้วยนางพัชรินทร์ตุลซอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นางวนิดาสมานมิตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด นางละอองเพชร พุทธิพัฒน์พาณิชย์ นายอำเภอเมยวดี ตลอดจนผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเข้าร่วม สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ดำเนินโครงการเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุที่ไม่มั่นคงที่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐไม่เพียงพอ และมีฐานะยากจน ให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง ก่อให้เกิดความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนทั่วไป เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัย หลังละไม่เกิน สี่หมื่น บาท ทั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุสุริยาสุภัทโท เจ้าอาวาสวัดศรีมงคล สนับสนุนงบประมาณจำนวน สามหมื่น บาท ตามโครงการบ้านในฝันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่จำนวน สองหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่น บาท